ไปกันที่จังหวัดสกลนครค่ะสสส.ค่ะมอบป้ายจราจรพร้อมประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบทำผิดกฎหมายจราจรจะถูกตัดคะแนนถึงขั้นยึดใบอนุญาตขับขี่ค่ะ ที่สภ.เมืองสกลนครพลตำรวจตรีสันนทีประยูรรัตน์ที่ปรึกษาฝ่ายธุรกิจภาครัฐและรัฐวิสาหกิจบริษัททิพยประกันภัยและนายอมรพลธนูสิงห์ผู้จัดการอาวุโสบริษัททิพยประกันภัยบรรยายพิเศษในหัวข้อความรู้เกี่ยวกับการประกันลดความเสี่ยงสำหรับข้าราชการตำรวจและประชาชนทั่วไปพร้อมกันนี้ยังได้มอบป้ายสัญญาณจราจรป้ายตัดคะแนนสำหรับผู้ขับขี่ฝ่าฝืนกฎหมายพร้อมเสื้อสะท้อนแสงสำหรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรจำนวน 25 ตัวให้แก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองสกลนคร
โดยพลตำรวจตรีสันนทีประยุณรัตน์กล่าวว่าสำหรับวันนี้นะครับตัวแทนของสำนักงานสนับสนุนกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.ได้มีการมอบป้ายสัญลักษณ์คำเตือนจราจรที่มีการระบุถึงการตัดคะแนนซึ่งขาดแคลนอยู่ในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะป้ายประเภทหยุดรถทางสสส.จึงนำมานำร่องช่วยสนับสนุนในบางพื้นที่ซึ่งจะดำเนินการมอบให้กับตำรวจภูธรภาค 4 จำนวน 12 แห่งวันนี้เป็นสภ.เมืองสกลนครเป็นแห่งแรกนอกจากนี้นะครับยังมีการสำรวจความคิดเห็นเรื่องพรบทางบกปรับเป็นพินัยกรณีคดีจราจรและเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติอุบัติเหตุหรือเสียชีวิตบนท้องถนนจากเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจริง
ทั้งนี้ยังได้มีการให้ความรู้ประชาชนเกี่ยวกับคะแนนความประพฤติในการขับขี่รถนะคะโดยผู้ขับขี่ทุกคนค่ะจะมีบันทึกคนละ 12 คะแนนหากฝ่าฝืนกฎหมายจราจรและถูกจับกุมจะถูกตัดคะแนนตั้งแต่ 1 ถึง 4 คะแนนค่ะถ้าถูกตัดไป 6 คะแนนก็ต้องเข้าอบรมเพื่อให้มีคะแนน 12 คะแนนเท่าเดิมนะคะแต่เมื่อถูกตัดจนหมด 12 คะแนนระบบจะถูกส่งไปยังกรมขนส่งเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่ทันทีค่ะโดยไม่สามารถขับรถได้อีกนะคะเพราะหากถูกจับกุมก็จะได้รับโทษทางอาญาอย่างไรก็ดีค่ะจึงต้องมาประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบนะคะเชื่อว่าหลายท่านยังไม่ทราบนะคะว่ามีการตัดคะแนนซึ่งสามารถตรวจสอบได้ที่แอปพลิเคชันขับดีค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะขับขี่รถทุกวันนี้อย่าคิดว่าไม่มีตำรวจก็ปลอดภัยเพราะถ้าเกิดถูกจับก็จะโดนหักคะแนน
ใช่ครับ
และถ้า ถูกหักไปจนถึง 6 คะแนนจะต้องไปอบรมที่กรมขนส่งด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะปล่อยไปเถอะ12
ใช่ครับ
คะแนนตั้ง 12 คะแนนไม่ใช่นะแค่ 12 คะแนน
แล้วมีผลในเรื่องของการต่อใบอนุญาตขับขี่ด้วยเพราะว่าถ้าคุณถูกหักแล้วคุณไม่ไปอบรมใหม่เนี่ยก็คือต่อไม่ได้นะ
ใช่ ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิกเฉยในเรื่องของการปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะยังไงก็เน้นย้ำนะคะในเรื่องของการขับขี่ที่ปลอดภัยและเคารพกฎจราจรค่ะ
ครับ ครับ